โต๊ะจีนพวกนี้ก็จะมีเมนูหนึ่งละสูตรบ้านๆที่เรียกว่าทำง่ายๆ
ทุกคนรู้จักกันมานานแล้ว
จะพูดหน่อยก็ไม่ให้พูด
เอาเลย
โอ้โหมีดสามหมื่นนะเสียงก๊อกก๊อกเนี่ย โอ้ยโอ้ย กลัวมีดพังอะนี่
อืม
ถ้าให้มันเขากรอบหน่อยเหลืองหน่อยเนี่ยมันจะหอม
อืมใช่ใช่เนื้อใส่เหล้า
ใช่ไหม แต่เล่านะ
เหล้าประมาณครึ่งถ้วย
อ้าว อือหือ อ้าวช่วยดมอีกเหรอ
อ้าวโอ้โหไม่ได้นี่แหละครับ
อ้าว <laughs> นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ
ดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับยอดเชฟไทยครับแปดโมงครึ่งนะครับทาง YouTube กับ Facebook นะครับเรียกว่าวันนี้เป็นเมนูพิเศษละที่มี นี่พี่ชาย สุดที่รักนี่
โบราณโบราณหน่อย
นะวันนี้ทำอะไร
ปีกไก่เหล้าแดงทุกคนรู้จักกันมานานแล้ว
จะพูดหน่อยก็ไม่ให้พูด
เอาเลย
อะไร
แล้วแต่ท่าน
<laughs> จะบอกว่าเป็นเมนูที่ถ้ารุ่นเราเนี่ยนะหกสิบจะต้องเข้าใจถึงโต๊ะจีน
อืม
เวลาเราทำเลี้ยงต่างๆแต่งงานลูกบวชนะโต๊ะจีนพวกนี้ก็จะมีเมนูหนึ่งละ
อืม
ที่เรียกว่าปีกไก่เหล้าแดง หรือเวลาผมหรือพี่ชายไปเรียนฝึกทำครัวกันตอนเด็กๆเนี่ยสมัยนั้นน่ะก็จะเป็นคนไหหลำที่เป็นเชฟไหหลำ
ใช่เชฟเป็น ใช่
ซึ่งเราก็จะรู้ว่าเป็นโกเซ่โกยงเบเดนะ
โกวัด
อ่า
พวกเนี้ย
แบบนี้ทั้งนั้นเลยแล้วก็มีหนึ่งในนั้นน่ะคืออาหารเหลาก็คือปีกไก่เหล้าแดง
ปีกไก่เหล้าแดง
ที่ต้องถูกเสิร์ฟนะแล้วปีกไก่เหล้าแดงเนี่ยมันก็ต้องมีประวัติสืบสานกันมาเรื่องเพราะมันอร่อยไง
ใช่แล้วก็ง่ายทำไม่ยาก
นะ ใช่ไหมมันมีอะไรบ้างอ่ะบอกกันหน่อยเลยมันมีอะไรบ้าง
ใช่ มันมีเหล้าของจีนนะครับแล้วก็มีใช่มีเหล้า
อ้าว ปีกไก่เหล้าแดง ห้ามใช้เหล้าขาว
ใช้เหล้าขาวมันจะมีกลิ่นที่
ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนต้องเหล้าแดงนะ
ไม่เหมือนต้องเหล้าแดงของจีน
อืมอืม
แล้วก็มีน้ำตาลมีเกลือแล้วก็มีน้ำมันงารากผักชีที่ขาดไม่ได้ก็คือซอสโรซ่ามะเขือเทศกับ
นี่ ซอสพริกอืม
ซอสพริก ของโรซ่า
จริงแล้วเนี่ยตัวซอสมะเขือเทศกับซอสพริกมาตั้งไหนแต่ไรแล้วมันไม่ใช่เพิ่งมาเดี๋ยวนี้เพราะอย่างที่บอกว่าอายุหกสิบแล้วเราได้เห็นมันมาตั้งนานแล้ว
ใช่ใช่ มีมานาน เราสิบสิบขวบมันก็เจอแล้ว
อ่าสิบกว่าขวบ มันก็มีแล้วฉะนั้นมันไม่ใช่เพิ่งเริ่มมานะมานานแล้ว
มานานมานาน
แล้วก็เมนูนี้ก็เป็นเมนูเก่าแก่แล้ว
เก่าแก่เลย
นะใครก็ฝึกอาหารจีนก็ต้องทำเป็นแหละ
ต้องเป็น
นะเนี่ยก็เป็นเมนูที่เรียกว่าขึ้นเหลากันมาตลอดเลยเราก็เอามาทำที่บ้านกัน
ใช่เวลาเพื่อนฝูงมาหาอะไรเนี่ยเราหาซื้ออุปกรณ์ง่าย
ยิ่งเหล้าแดงนี่หาง่ายเลยอ่ะ
เออใช่
ใช่ไหม
เอ่ออันเนี้ยถ้ามันไม่จำเป็นที่จะต้องมีเหล้าแดงอย่างเดียวของจีนเราสามารถ
สีแดงไง
สีแดงได้เหล้าเหล้าแดงบ้านเราเนี่ย
เหล้าแดงอ่ะเออเหล้าสีอ่ะเออใช้ได้เลยก็เลยเนี่ยปรับเปลี่ยนมาแล้วก็ทุกคนก็ชิมว่าอร่อยด้วยนะ
ใช้ได้ ใช่
ใช่ไหมอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วว่าเราจะมาทำปีกไก่เหล้าแดงแบบสูตรบ้านๆกันที่เรียกว่าทำง่ายๆ
ใช่ อืม
นะเราเริ่มกันโดยการที่มีปีกไก่
เอาแล้วพี่จะเอาปีกไก่ผ่าหรือเอาทอดทั้งอย่างนี้
เอ๊ต้องถามท่านผู้ชม
แต่ถ้าผ่าถ้าครอบครัวเรามีเด็กมันก็ทานง่าย
ฮะ อ๋อมันไม่ต้องแทะใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นชิ้นมันสามารถทำได้เป็นสองชิ้น
หนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยมันสุกยากเหมือนกันเวลาทอดเราก็ต้องบั้งถูกไหม
ใช่เรา ใช่แต่แต่เราสามารถผ่าให้มันเป็นสองครึ่งก็ได้
บั้งอย่างนี้ใช่ไหม ผ่าสองครึ่ง
ใช่
แกล้ง เพราะว่าไม่เห็นหยิบมีดสักที
เห็นไหม ทำเป็นสองครึ่งได้
ไม่เห็นหยิบมีดสักทีนะ
อ่าได้สองแบบ
คนที่ได้กินอันล่างก็จะได้เนื้อเยอะใช่ไหม
ใช่ มีเด็กเล็กเราก็ใช้ได้
เอ๊ะแต่มันก็สุกเร็วนะ
สุกเร็วด้วย
เอาเอาสิลองสิ สุกเร็วนะก็เราก็ต้องตามไอเดียคนเสนอไง
ใช่
โอ้โหมีดสามหมื่นนะเสียงก๊อกก๊อกเนี่ย
ไม่หัก
ฮะ
ถ้าสามหมื่นหักง่ายๆฟันกระดูกไก่แล้วก็
โอ้
ซื้อมีดตลาดซื้อมีดตลาด
ซื้อมีดตลาด
จริงเหรอโอ้ยโอ้ย
จริง
กลัวมีดพังอะนี่
อืมหาร่องหาร่องกระดูกอยู่หาไม่เจอ
ฮะ ตื่นเต้นตื่นเต้นเอาเก็บไว้สักห้าชิ้นที่มันไม่ต้องนั่นได้ไหมเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องหั่นครึ่งอ่ะ
ใช่ ได้
เวลาท่านผู้ชมไปทำที่บ้านกลัวมีดพังอ่ะอย่างเหมือนผมอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเลยใช้บ้างเฉยๆอ่าห้าหกชิ้นอ่าโอเคบ้างหน่อยสิเดี๋ยวไม่สุกบ้างไงเดี๋ยวเขารอฟังอยู่เขารอฟังอยู่
เอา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 เต็มเอาเอาไว้หกชิ้นนะ อ่าโอเค อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ครับ
อ่า
มันได้แล้วแต่บั้งอย่างนี้ก็ได้ครับ
บ้างตรงๆฮะ
หั่นบั้งเฉียงก็ได้
บ้างในในสิบหรือ
อ่าเป็นสิบตำรวจก็ได้
สิบตำรวจโอเคสิบตำรวจนะ
แล้วแต่เราถนัดครับ
หนึ่งแง่ง
อืม
อ่าโอเค เพื่ออะไรเพื่อทำให้ซอสเข้าไปอยู่ข้างในง่าย
ใช่แล้วก็สุกง่าย
แล้วก็เพื่อให้สุกเร็ว โอ้โหมีดมีดไข่เนี่ยคมมากเลย
<laughs> พยายาม
เอออ่ะมา
พยายามพูดถึงจังมีดเนี่ย
ไม่ได้ผมเคาะปักปักอย่างนั้น
อืม
กลัว
ตั้งเปิดไฟยังครับ
เปิดแล้ว
รอทอด
ใช่ไงนี่เราปรุงรสอะไรไหมอันนี้
ไม่ปรุงครับไม่ต้องปรุงหรือจะใส่เกลือหน่อยเอาไหม
ไม่เลยเหรอ ฮะเอาสิ
ได้
เออ
ใส่เข้าไปในนั้น
เคล้าๆหน่อย
อ่าเพื่อมันจะได้มีรสชาติ
อืมนี่ด้วยอืม
ใส่ลงไปในนี้เลยดิ
ไหนๆอะไรก็เลอะมือแล้วก็ใส่ไปสิ คนเดียวอ่ะเออมือก็เลอะอยู่แล้วยังให้คนเลอะสองคนอีก
ดื้อจัง
เออ เอาเลย เดี๋ยวก่อไฟให้เนี่ย รากผักชีต้องทำอะไรป่ะทุบ หรือสับ
อ่าซอยซอย
ซอยหรือตำตำไหม
ซอยตำไม่ไม่ไม่ตำ
เหรอ
หั่นละเอียดละเอียด
ละเอียดนะ
ใช่
อ่าโอเค อ้าวนี่อ่ะอ่ะซอย
ในระหว่างนี้ซอย รากผักชี
<laughs> เดี๋ยวทอดให้ทอดไก่เก่งไม่ต้องกลัวหรอก
จ้า
คมไหม
ผม
นิ้วไม่เอานะ โอเคเอาละร้อนแล้ว ไก่ลง
ทอดเลยอ่า โมโหอะไร
กระเด็น โอเค นะเสร็จแล้วเหรอ
อืม
อ้าวโอเค ให้ทอดไหมให้ช่วยไหม
เนี่ยดีมาก
ทอดครั้งเดียวให้เหลืองเลยใช่ไหม
เหลืองเลย
แสดงว่าเราต้องทอดให้เหลืองนะ
ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าให้มันเขากรอบหน่อยเหลืองหน่อยเนี่ยมันจะหอม
อืมใช่ใช่
ใช่ไหม แล้วลงซอสลงอะไรแล้วมันจะฉ่ำขึ้นมาเองด้วยความหอมของมันนะ
ใช่แต่มันมีวิธีหนึ่งที่ชอบไม่เสียเวลามากมายก็คือทอดสองจังหวะ
สองจังหวะอืม
ใช่แต่ถ้าจังหวะเดียวเนี่ยมันจะได้ไปเคี่ยวกับรสชาติในซอสมันจะได้ชุ่มฉ่ำ
เราก็รอทอดให้มันเหลืองนะ
ใช่
สักครู่ส่วนผสมอื่นเรียบร้อยหมดแล้วนะ
เรียบร้อย
แล้วเดี๋ยวเรามีน้ำมันผัดหน่อยป่ะ
มีนิดหน่อย
มีนะนิดหน่อยนะเอาน้ำมันตรงเนี้ยเหลือเนี่ยนะ
ใช่น้ำมันที่เราทอดนี่แหละ
ทอดเนี่ยนะอืม
เดี๋ยวเราก็แบ่งน้ำมันออกซะ
ออกหน่อย ยืนเป็นเชฟใหญ่เหมือนกันนะ ดูลูกน้องทำนะ
อืม
เออ
เคยไง
ฮะ
<laughs> เคยไง
ของมันเคยใช่ไหม
ของมันเคย
อยากให้มันเหลืองๆนิดนึง แล้วพอลงซอสแล้วมันจะได้กรุบกรับนิดหน่อย
อ๋อ
โอ้โห
มันจะได้เป็นไม่เป็นเมือกงั้นเป็นเมือกใช่ไหม
เออมันเป็นเมือกๆเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งใกล้แล้วล่ะนั้นเนี่ยแต่ถ้าหนังมันไม่ติดกันอย่างที่บอกอะ
อืม เออให้มันแยกจากกันก็โอเคแล้ว
มันแยกเห็นไหม
อืม
โอเคเหลืองแล้วเหลืองแล้วเหลืองแล้วโอเค
ตับไปตับมาเดี๋ยวน้ำมันลวก
ไม่เป็นไรโอ้โหนี่หอมทีนี้เนี่ยกลิ่นคาวไก่จะไม่เกิดขึ้น
ไม่มีแล้ว
เวลาเราทำซอสเหล้าแดงนะโอ้โห
หอมหอมหอม หอม
จริงๆเวลาทำให้คนที่มาที่บ้านแล้วชิมเนี่ยนะถึงตอนนี้ปีกไก่หายไปครึ่งแล้ว
ใช่
เพราะว่า
ต้องทอดเยอะหน่อยไง
อืมนี่น้ำมันแค่นี้พอไหม เยอะไปไหม
เยอะไป
เอาออกสิเยอะไปก็ออก
ครับ
<laughs>
เออเอาน้ำมันแค่นี้พอ
นี่ อ่ะแล้วเริ่มต้นตะหลิวอ่ะ
ตะหลิวอยู่ไหนอะ
อ๋อไม่เตรียมเลยอ่ะ
เอ้าก็นึกว่าเชฟเตรียมไม่ต้องเปิดไฟใส่ไปก่อนเพราะน้ำมันมันร้อนอยู่
เอา เอา
อ้าวโอเค
อะไรอีกมา
ผัดไป ผัดไปเลย
เอาเสร็จแล้วใช่ไหมปีกปีกไก่ลง
ใช่ ยังใส่ซอสหล่อนเลย
เอายัง ผัดนี่ใช่ไหม
ใช่
อ่ะเปิด เทมา ช่วยกันขนาดเท่าไหนก็บอกเขาด้วยนะเดี๋ยวคนก็ทำตามไม่ได้นะ
อ๋อ ใช่
นี่เลยซอสมะเขือเทศโรซ่าเอาใส่ใส่ เอาสักหน่อยหนึ่งนะครึ่งหนึ่งนะครึ่งขวด
ประมาณหนึ่งถ้วย
แล้วทำซอสอย่างนี้เก็บไว้ก็ได้นี่เอ๊ะจริงๆมันก็ไม่ได้ออกยากออกเย็นนะซอสในขวดเนี้ย
ไม่ยาก
ทำไงเมื่อกี้ทำไงเขย่าเขย่าก้นมัน
เราเคาะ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 เขย่าหน่อย
อ๋อ
แล้วก็ใส่ซอสพริกนะครับ
เออของโรซ่านี่เหมือนกันเพื่อทำให้เขามีความเผ็ดนิดหน่อยแต่ไม่ต้องใส่เยอะนะเดี๋ยวเด็กกินไม่ได้
ใช่ ใช่ เพราะเผื่อเผื่อเด็ก
เด็กๆนะอืม เห็นไหมผัดไทยกินเปรี้ยวหน่อยนะ
ๆใช่ ใช่แล้วก็มีเกลือเกลือ
อะไรอ่ะ เกลือนะ
ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็นี่น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายแค่นั้นน่ะ
อ่านิดหน่อยเพราะว่าในซอสเขาก็มีมีรส
อืม
หวานอยู่แล้ว
อืม
เอาปีกไก่ลงเลย
ผัด ฮะ
ปีกไก่ลงเลย
เหล้าอ่ะเหล้าไม่ลงเหรอ
เหล้ายังครับ
ไม่ต้องมาที่เอาลงง่ายอ่ะ
อ่าลงมาเลย อ่ารวนไปก่อน อ่านั่นนั่น อืม นะ
อืมโอเค
เนื้อใส่เหล้า
ใส่เหล้านะ
เหล้าประมาณครึ่งถ้วย
อ่ะ แล้วนี่อะไรนี่
อันนี้เดี๋ยวใส่ที่หลัง
อะไรอ่ะ
อันนี้คือน้ำมันงาเพราะถ้าเราร้อนๆแล้วเราใส่ไปไม่ได้
อ่าโอเค
มันจะไม่มีกลิ่นใช่
มันไม่หอม อ่าใส่ไปแล้วนี่ใส่น้ำมันงาอ่ะใส่อุ้ย
ใส่น้ำมันงาใส่น้ำมันงา ปิดไฟเปิดเลยเร่งไฟเร่งไฟเลย
เอาไม่นะ
ไม่ไหม้
นิดหน่อยโอเคพอ อย่าไปใส่ถึงขวดเหรอ
อืมน้ำมันงานิดหน่อยเพื่อเอากลิ่นหอม
หายยังพอแล้วนะ
ใช่
พอยัง
พอ เป็นไงล่ะ
ฮะ
พอ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เอาเพื่อนๆรออยู่เต็มแล้วน้ำแข็งใส่แก้วเรียบร้อย เอ้าช่วยดมอีกเหรอ
อ้าวโอ้โหไม่ได้นี่แหละครับ
อ้าว <laughs> นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยครับเป็น
ปีกไก่เหล้าแดงครับ
เอาละเดี๋ยวมาชิมกันครับ หรือไม่อยากกินตัวเองทำ
เฮ้ยพูดอย่างนั้นได้ไง ขนาดนี้ยังมีกรอบอยู่เลยนะ
ใช่ ถึงบอกว่าอย่าทำให้ไก่เวลาทอดมันชุ่มเกินไปมันไม่อร่อย
อืม ใช่
อย่างนี้อร่อยสุดเลย แล้วกินปีกไก่เนี่ยนะเอาไปกินช้อนกินเลยก็ไม่อร่อยนะ
อืม ต้องมือ
ใช่ไหมเดี๋ยวนี่เดี๋ยวแบ่งให้ทุกคนเขากินกันด้วยนะ
เอากินเลย
นะ
อืมจัดไปโลด
โอเค
จัดการไป
วิธีทำที่ดั้งเดิมอยู่แล้ว กับรสชาติที่คุ้นเคยเนี่ยโอ้โหมันไม่ไปไหนเลยนะเนี่ยเพราะว่า
อืม
ถ้าลองเอาไปใส่แป้งแล้วทอดปีกไก่นะมันกลายเป็นว่าแป้งเนี่ยไปคลุกอยู่กับปีกไก่
ใช่ไม่ถึง
ไม่ถึงปีกตัวปีกไก่เลยแต่นี่มันเข้าไปในตัวปีกไก่เลยแล้วเราทิ้งไว้แป๊บนึงเนี่ยโอ้โห
ใช่ เข้าเนื้อเลย
ซอสมันเคลือบอร่อยมาก
ส่วนส่วนหนึ่งมันเข้าไว้ตอนที่เราบั้งเนื้อ
อืมรสชาติดั้งเดิมแบบนี้เลยนี่แหละ
ซอสเข้า ใช่เข้า
จะผ่านไปกี่ปีกี่ปีรสชาติก็ยังเหมือนเดิมแบบนี้แหละเรียกว่าได้พูดถึงเมนูนี้เมื่อไหร่ก็จะมีเรื่องราวคิดถึงว่าแต่ก่อนเราทำยังไงทำกับใครใครเป็นคนสอนเราขึ้นมาทีเดียวละก็ต้องขอขอบคุณ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม ใช่ ใช่
Roza Family Food ด้วยนะที่ให้เราคิดตัวอย่างดีๆเป็นหนึ่งเมนูนะครับที่ว่าเป็นเมนูขึ้นเหลากันแต่ก่อนนี้แล้วเราเอามาทำที่บ้านทำเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนๆกันด้วยแล้วก็สนุกสนานกันทีเดียว
ใช่ ใช่
เราก็ยังมีเรื่องเล่าเรื่องเมนูกันซะด้วยซ้ำไปนะแล้วก็ติดตามชมกันดูนะครับว่ามีเมนูเรื่องเล่าแบบนี้กันเดือนไหนกันอีกนะครับหรือวันเสาร์ไหนกันอีกแต่ว่าอีกหนึ่งเมนูนะพรุ่งนี้ติดตามชมกันด้วยนะครับยอดเชฟไทย
อืม
แปดโมงครึ่งทาง YouTube กับ Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe ให้เรานะครับเพื่อทีมงานยอดเชฟไทยแล้วตัวผมเองด้วยแหละนะมีกำลังใจที่จะทำสิ่งดีๆให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันดูเอาครับวันนี้ลานะครับขอบคุณพี่ชายด้วย
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ